สวัสดีค่ะ พบกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกคือเก่าค่ะ ตามลำห้วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เห็ดปวกกำลังออกค่ะ มาค่ะ มาถึงแล้วหนูแดงก็พ้อแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มาค่ะ นี่จ้า มื้อนี้มากับป้าเนาะค่ะ มากับพี่สาวค่ะ ดอกเพิ่นก็น้อยหน่อยๆ ดอกค่ะ ดอกกำลังพอดีเก็บค่ะพี่น้องค่ะ บ่น้อยบ่ใหญ่ในหัวเข่าป้านำเด้
บุญ ทับ
ดึงเอาเลยป้า ในหัวเข่าน่ะป้าเนี่ย
โอ้
นั่นดิ เออนะ
โอ้ย
ดึงเอาโลด เออ ยาวๆ กันไปเลยค่ะ เก็บเห็ดปวกนำกันค่ะพี่น้องค่ะ
ก่อน
ไปคุณจ้ะ ไปต่อนู่นเลย
เกิดกระลุด
มาต่อไปก่อน ต่อไปก่อน ป่านั้นเนาะ เก็บมาเลยจ้ะ อยู่ทางพี้อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เก็บให้หมดได้ป่านั้น อยู่ทางนี้ก็มีเนาะค่ะพี่น้อง
เกือบเท่า
เกือบไปทางเขาแล้วแหละ เก็บเลยจ้า
ดึง
ดอกงามๆ แต่ก็พอดีค่ะ โอเคค่ะ เก็บเลยจ้า เอาเลยค่ะ
บ่ชำนาญ
บ่ชำนาญในการงัด
การเก็บเห็ด
อยู่หม่องนี้อีกค่ะพี่น้อง ติ้ว นี่ เดี๋ยว แม่น
เดี๋ยววางกะต่าก่อน วางได้เลย
ป้า นี่ นี่ เอานี่ก่อน เอาในตีนป้าก่อน เป็นคนเก็บทางหนาวบ่ เสียงคือคนเก็บเห็ดแหม เอาป้า งัด งัดไหม งัดไหม ปลาลีนี่ก็แม่น นี่ นี่กำลังโผล่ โอ้ย ปลาลี เขาดึงหักไปแล้วป้า
นี่น่ะ
นี่หล่นไปแล้ว เอาเดี๋ยวนะ เอา ป้าไงได้บ่ จกเอาเลยนะ หลายอันอยู่เด้ปลาลี
เออ
บ่ได้ เดี๋ยว เด้ สองอัน อีกสองอันได้ป้า หนึ่งอันหนึ่ง ป้าลูบให้ดีๆ ติล่ะ ลูบกลับหลังไว้พุ่น เออ นั่นล่ะจ้า ใหญ่เด้อจ้า อันนั้นป้าต้องไงไหม เห็นบ่นั่น ไงไหม อยู่นี่อีกจ้ะ อยู่นี่อีกนะคะ อยู่เด้อ นี่ก็แม่นได้ป้า นี่ก็แม่นได้นี่ นี่หน่อยค่ะ เอาเลยค่ะ มันความแต่ขึ้น เป็นแบบหัวดำๆ เนาะ บ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ต้องเก็บเพราะว่ามาไกล ป้าเห็นอีกบ่เนี่ย ในมือป้าเน็กไว้นี่ ให้ล่ะ ว้า แม่น อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง แม่น
หัก
เอา อันนี้จ้ะ เรานี่ ไป เอาเลยจ้า โอ้ย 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 ปึ๊บ อยู่พี้อีกจ้ะพี่น้องค่ะ
เป็นแบบ
อาจสิบ่มีการพูดจาแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เหมือนสิมีคนอยู่ทางหน้าค่ะ ย้านคนญาติ มันมีคนคุยกันอยู่ทางหน้าเนาะค่ะพี่น้อง อาจสิบ่ได้เว้าแหน่ค่ะ เก็บกันรัวๆ ค่ะ นี่อีกเด้อป้า เอา จ้า
เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้วแหละ ดึงเลยจ้ะ อันใดอันก็ต้องคอยเอา เตรียมใหม่เอา ไป ไปพี่ต่อค่ะ รัวๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ เห็ดปลวกสายน้ำ มีดอกนึง แต่เสียดายเนาะป้าเนาะ มื้อวานเขาก็บ่พ้อเนาะ ป้าทางใต้จ้ะ
เนาะ เนาะ
เอาที่มันเอาได้ป้า
เนาะ
เอาได้อยู่หลัง
ได้อยู่บ่
มีป้าดอกนึง
มาสาโพด
เรายิงมาก เห็ดปวกน้ำหมอก เริ่มสิเป็นน้ำหมอกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เอาเลยจ้า เป็นสายเลยเด้อค่ะ หมู่นี่พี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะ เขาเอิ้นเห็ดปวกสายน้ำของแท้
คนเก็บก็บ่ชำนาญเด้
<laughs> ทางใต้มือป้าก็แม่น ส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะจ้า ได้เก็บเห็ดปีหนึ่งเทื่อหนึ่งก็ยังดี โอ้ย งาม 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 งาม
นี่ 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 นี่หัก
หักมัน แต่ขามันแข็งอยู่เนาะป้าเนาะ ค่ะ เออ พี่น้องจ้า เห็ดปวก เห็ดปวก ป้านมาเก็บนำกันเด้อค่ะ หมู่นี่ก็ใหญ่เติบค่ะ เก็บเรียงแถวกันมาเลยค่ะ ริมฝั่งห้วยนะคะ บ่ได้ไปเก็บในป่าในดงใหญ่ดอกเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ริมฝั่งห้วยอย่างเดียวค่ะ
หัก หัก
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดๆ ค่ะพี่น้อง พอได้เก็บอยู่ค่ะ โอ้ย ขางามเนาะป้า หมาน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  มื้อนี้หมานอยู่เด้อค่ะ ไงคือมีแหงมีหยังป้า นั่น ป้าก็บ่ได้ขามัน บ่หัก เอาแฮงเลย เออ อันนั้นละ ป้าสิได้เห็ดงามๆ
เลื่อนหัก
ป้าจะเอาตัวใดก่อน เอาตัวนี้ก่อนบ่
ไหน
นี่ในตีนป้านี่ นี่เด้
นี่ย่างไป
กระต่าเฮาอยู่ไส วันนี้สองคนชิวๆ ค่ะ ชิลมากเลยค่ะ โจ๊ก อุ้ย บลี
หักมุนหมด
มาค่ะ <coughs> ตัวนี้ค่ะ
เดี๋ยวไอก่อน
ใส่
โอ้ย โอ้ย สัตว์
กูเห็ด เห็ดหมุน เห็ดหมุน
ลงไปอีกก่อน กลมแห้งโพด
เอานี่พอแล้ว มันเหมือนแล้วเด้ มันก็จะไปข้างป่าแล้ว
โอ้ย
ขนาดเก็บอยู่สองคนได้ค่ะนี่ ชิวๆ ค่ะ ชิวๆ
นี่ตีนมันหมุน
ดอกงามงาม สิดอกใหญ่ๆ เนี่ยก็บ่เนาะป้า
เนาะ
สมชื่อว่าสายน้ำ
แม่นดอกใหญ่เต็มกะตาตินี่
แม่น อันตอนเก็บนี่บ่เท่าใดดอกค่ะ ตอนล้างพุ้นล่ะ ตอนล้างพุ้นล่ะสิรู้สึกเมื่อยแฮง โอเคค่ะ ไปค่ะ หาต่ออีกค่ะพี่น้องค่ะ งามๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ดอกงามดีเลย แต่ขาสั้นสั้น
โอ้ โอ้ย คนเก็บเห็ดก็บ่เป็น
โอเคค่ะ มาค่ะ พ้ออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หินหลายหลายเด้อป่า หินหลาย
ตานั่งเก็บเห็ด
เฮ้ย สบายสบาย ชิวๆ หมดโคงเคง เก็บยากอย่างยาก อันนี้จ้ะ
นี่ เดี๋ยวเพิ่นไถลงไปบางนั้นนี่เป็น
บอกเขาเหยียบเมื่อคืนค่ะ เขามามื้อนึงเขาก็พ้อจังซี่แหละ เมื่อคืนเขาต้องเป็นคนเหยียบ ของเขาก็พ้ออยู่แหละ
สองคน หิน
นี่ นี่แล้วก็เลยข้างหิน มาเด้อจ้า มาเก็บเห็ดนำกันค่ะ พิกัดริมฝั่งห้วยนะคะ
ห้วยใดบ้านใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าห้วย
มาเรื่อยๆ เนาะ ออกจากป่าใหญ่เนาะ ป่าเนาะ เฮาก็ดิ่งมาเรื่อยๆ ค่ะ ไม่มีจุดหมายนะคะ แต่บอกได้แค่ว่าริมฝั่งห้วยค่ะ
หักหัก
แต่บ่ฮู้ว่าริมฝั่งห้วยบ้านใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ฮู้แต่ว่าน่าสิอยู่เลาะๆ สนมนี่แหละค่ะ ไปทางไหน มันยัง มันละ มาอุ้มใหญ่กันบ่ป้า
ปลาอยู่ไสเนี่ย อุ้มใหญ่กันติ
จ้ะ เอามาอันนี้กัน เนี่ย ถอนเลยบ่ ป๊าด งามๆ เลยจ้าพี่น้อง ถึงอึ่งหลายจนบ่อยากฮอดปาก เห็ดกำลังงามค่ะ ดอกใหญ่มาก เห็ดดอกกำลังงามเลยจ้า กำลังแทงน้ำหวายเนาะปัน ฮอยเขากับพี่หมีเก็บเมื่อคืน บ่มีฮอยคนอื่นหรอก มีแต่ฮอยเขาสองคนแหละ จุ่มใหญ่มากค่ะ งัดทางงัดเลยค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ เว้ย
สัตว์
ขางามๆ เลย อยู่ข้างๆ กันก็มีด้วยป่า แทงน้ำหวายก็เห็นหัวดำๆ อยู่ ถัดกันไป
เห็นไหมคะ ฮากไม้
ค่ะยัง
ฮากไม้
นั่นดิเออ
ดึงเลย
ดึงเลย นั่น ไหน ข้างกัน นั่นดิ เห็นบ่ แม่นละจ้า นั่นละ ข้าฮากไม้ มันได้บ่ โอเคค่ะ นี่ละค่ะ ไป หากันอีกค่ะพี่น้องค่ะ จุ่มงามๆ เลยค่ะ กำลังแทงน้ำหวาย นี่จ้า กำลังแทงน้ำหวายเลยนะป่า โอ้ย มือออกอีกด้วยนี่ปะลี่ ทำไมเป็นลักษณะนี้ เพราะว่าดินมันยังสุ่มอยู่นี่
เออ ดินฝั่งนี้มันคือสุ่มอะ
เนี่ย ป๊าด ดินยังเปียกอยู่เลย กำลังตะมุตะมิเลยจ้ะ ป่านี้ก็แม่นได้พอดี มันกำลังขึ้น กำลังออกเลยอะ สงสัยมันสงัดคนน่ะป้า มันเลยเนาะ
ไม่ออก
มันเลยโผล่แบบตุ่มๆ ออกมาน่ะ
กำลังงาม
กำลังแบบอันนี้แล้ว นี่นะ ตุ่มใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้า หมานจ้ะมื้อนี้ เอ้ย พี่อีกสามจุ่ม ป๊าดพี่น้อง เบิ่งเห็ดปวกนำกันเด้อค่ะ ป๊าด เบิ่งไง อวบๆ พุ่นนะ เบิ่งเห็ดปวกดอกนี้ เบิ่งป้ายเพิ่น สุดยอด เอาอะไรลงมาพี่อีกจ้า ไปเห็นบ่ สามอันเด้อ เออ สามอันจ้ะ แม่น
จะเคลียร์หา
ต้องได้เคลียร์หา อยู่พี้อีกเด้อจ้า อยู่พี้อีกสาม สาม สี่ หย่อมเดียว อู้ ในกล่องคือหลายอะแท้ ในกล่องคือหลายอันนะแท้
นะ
แม่นเบิดเลยปลาหย่อมเนี่ย งัดขึ้น เออ
เบียร์มันก็สิขึ้น
กำลังออก
จังสิขึ้นได้แดงจ้ะ
แม่นจ้ะ ท้องก็ขึ้น ท้องก็ขึ้น ตบๆ ลงขึ้นปะ เออ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเหม่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หมานอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้พอแกงอยู่ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ